สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์วันนี้ก็เรากำลังขับรถออกไปข้างนอกกันนะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะ <laughs> ที่แบบว่าวันหยุดแล้วได้ออกไปนะคะทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ที่ไม่ใช่ไปซื้อของนะคะ ก็วันนี้มีแดดนะคะ ก็เลยนะคะจะไปทำกิจกรรมนอกบ้านกัน เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามนะคะว่ากิจกรรมนอกบ้านวันหยุดนะคะ ในวันที่มีแดดวันนี้นะคะ เราจะไปทำอะไรกัน เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ทุกคนคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ทะเล <laughs> ชายหาดนะคะ นี่ค่ะ ทะเลนอร์เวย์นะคะ ช่วงฤดูหนาวก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่คือชุดมาทะเล <laughs> นะคะ วันนี้ก็มีแดดนะคะ แต่ว่าความหนาวนะคะก็เหมือนเดิม กิจกรรมที่บอกนะคะคือมาเดินชายหาดนะคะ คือจะบอกว่า คนนอร์เวย์นะคะ เอกลักษณ์ของคนนอร์เวย์นะคะคือต่อให้อากาศหนาวแต่ว่าถ้ามีแดดหรือว่าประมาณเนี้ยก็จะแบบออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ เนี่ยวันนี้เราก็เลยออกมาเดินเล่นลมแรงมากนะคะโอเค เดี๋ยวจะเก็บภาพให้เพื่อนๆนะคะทรายเข้าหน้า โอเค สวัสดีค่ะทุกคนลมแรงมากนะคะที่นี่ชื่อว่าเอลเบอร์สเตดดาว
Ok.
ที่หาดนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีแคมปิ้งนะคะ นี่ที่เราเห็นพื้นที่ว่างๆตอนนี้คือแคมปิ้งช่วงฤดูร้อนนะคะประมาณเดือนมิถุนาถึงสิงหานะคะ ก็จะมีแคมปิ้งคาราวานแล้วก็มี เขาเรียกว่า hytta นะคะก็เหมือนเป็นบังกะโลอะค่ะให้เช่าด้วยสำหรับคนที่ไม่มีรถบ้านนะคะ อัลบาแคมปิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเขาก็จะมีป้ายบอกนะทุกคนจะเปิดวันที่ 10 นะคะ พฤษภาถึง 30 สิงหานะคะ นี่นะคะก็จะมีบริการ Hytte utleie นะคะนี่ bobil campingvogn เต็นท์นะคะนี่นะคะคือ หมดเลย เป็นข้อมูล ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เรากลับมาที่รถแล้วนะคะ ทุกคนคือลมแรงมาก <laughs> มานั่งพักแล้วก็ นี่ Kakao นะคะ kakao ก็คือโกโก้นะทุกคนวันนี้มาปิกนิก นะเหมือนมาปิกนิกเล็กๆ แล้วก็มี sjokolade คือช็อกโกแลตนะคะ จะบอกว่ารถคันนี้นะคะทุกคน เราสามารถ ปรับนอนได้นะทุกคนที่เบาะที่เรานั่งอ่ะ ถ้าเวลาเราไปแคมปิ้งอ่ะ เราจะเอารถคันนี้นะคะ รถของสามีนะคะ ยี่ห้อเบนซ์นะคะ ไปนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องมีรถบ้านเหมือนคนอื่น หรือว่ามี vogn ที่ว่าเป็น vogn น่ารักน่ารักนะคะ ที่เป็นvogn ก็คือรถลากนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีแบบนั้น เรามีแค่รถ แล้วก็ข้างบนเนี้ยทุกคนคือมันเขาเรียกอะไรปรับเป็น ที่นอนอ่ะเหมือนเต็นท์อยู่ข้างบนหลังคานะคะ เดี๋ยวถ้าตอนที่เราไปแคมปิ้งจริงๆนะทุกคนจะ ทำให้ดูนะคะว่านอนได้ยังไงนะทุกคนคือรถคันนี้เหมือนเป็นรถครอบครัวนะคะ คือ เวลาเราเอาไปแบบพักร้อนนะคะ เดินทางนะเนี่ยมันแล้วตรงเนี้ย ให้เพื่อนๆดู ตรงเนี้ยคือตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเล็ก แล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นคือที่เก็บอุปกรณ์นะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคนอันนี้คร่าวๆนะคะ คือสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็รถของเราคันนี้ คือ สามารถ ขับคือขับบนถนนทั่วไปหรือไปจอดตามที่ต่างๆ ได้ไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าคือถ้าเป็นรถที่เป็นรถบ้านทั่วไปคือคุณไม่สามารถขับไปจอดในที่อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าหรือที่ห้ามจอดได้เพราะมันเป็นรถที่ใช้ในการแบบเหมือนกับว่าไปแคมปิ้งหรือใช้ในการแบบคาราวานอะไรอย่างเงี้ยแต่รถคันนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้แบบว่ากางเต็นท์ข้างบนอะทุกคนกางเต็นท์นอนหรืออะไรมันก็เหมือนเป็นรถปกติทั่วไปนะคะ ก็นี่คร่าวๆนะคะ <laughs> ค่ะก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกคือกิจกรรมของคนนอร์เวย์นะคะถ้าแบบว่าคือถ้าอากาศดีๆหน่อยนะคะ ที่แบบคือมันก็หนาวแหละ แต่หมายถึงว่าถ้ามีแดดมีอะไรก็คือเอกลักษณ์ของเขาก็คือการที่ออกไปข้างนอกนะคะ ไปเดินเล่นในป่าบนเขาอะไรเงี้ยหรือถ้าอย่างเงี้ยคือก็มาเดินเล่นที่ชายหาดนะคะ ก็นี่นะคะวันนี้นะคะกิจกรรมวันหยุดของเรา ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
Every pure intention ends when the good times start. Falling.